Hey you nuklengton มื้อนี้จะพามาหาหยังกินแซ่บๆอยู่ที่ร้านอาหารรัตนาบ่อนนี้มีหลายห้านอยู่เด้อแต่กะจะทายเฉพาะห้านที่ไปซื้อกินเท่านั้น
อยู่
เริ่มแรกกับแม่นห้านมงน้อยแซลมอนสดแอดกับเจ๊จัดเป็นกุ้งดองแซลมอนดองกล่องละ สามสิบเก้าพันกีบต่อมาก็จะแม่นหอยทอดกระทะฮ้อนเจ๊ใหญ่สั่งเป็นทะเลรวมห้านประจำของ
เป็น
nuklengton เลยก็ว่าได้มาร้านอาหารรัตนะยามใดต้องได้สั่งหอยทอดห้านนี้ถามว่าราคาเท่าใดแอดบ่จื้อเด้อขอโทษหลายๆนี่แม่นตำกุ้งน้องสาวแอดเป็นคนสั่งทายมาให้เบิ่งซื่อๆมาเบิ่งที่กุ้งดองแซลมอนดองเป็นตาแซ่บแฮงทางห้านจะแถมแจ่วส้มมาให้แบบนี้เด้อน้ำดองเพิ่นจะออกเค็มๆหวานๆส่วนตัวแอดแล้วล่ะแม่นแซ่บถึกใจเลยนะกับแซลมอนกับแม่นเด้งนุ่มดีเอาความมาแอดมาจนได้เอาบ่วงมาตักสดจังสีนั่งท่าแป๊บหนึ่งทะเลรวมทอดกระทะฮ้อนกามาเสิร์ฟหากออกจากเตาไม่ไหม
ถ้า ส่วน มา ทาง กุ้ง เบิง นัก หาก กินนี่หอมหอม
บีบซอสลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติโคตรเป็นตาแซ่บแป้งเพิ่นนี่กรอบนอกนุ่มใน
และ
จวดตอนฮ้อนๆนะนะบอกเลยว่าคักสุดตัดภาพมาที่แอดยัง move on จากน้ำดองบ่ได้ก็เลยซดไปอีกหนึ่งคำนี่มันของน้องสาวเด้อเพิ่นสั่งจุ่มจากห้านอานย่ามานั่งกินอยู่เนาะ
อัน บรรยากาศสุดดี
ตัดภาพมาที่เจ๊ใหญ่ nuklengton ยังบ่อิ่มว่าซานเลยว่าย่างรอบมาหาซื้อปิ้งไปกินต่อยังบ่แล้วสำนั้นเด้อออกจากห้านปิ้งกับมุ่งหน้ามาที่ห้านยำ
ก็เลย ฮัน
ยำแม่ปุ้งบ่ได้ซื้อปุ้งเด้อแต่เพิ่นกำลังมีน้องอยู่ยำอยู่ห้านเพิ่นนี่ก็จะมีทั้งปลาหมึกมียำหอยแครงแล้วก็ยำกุ้งกุ้งจะมีสองแบบให้เลือกเด้อเจ๊ใหญ่สั่งเป็นยำกุ้งลวกแบบสะดุ้งหน่อยหนึ่งราคา
เพิ่น เหีย มี และ ลัก
สี่สิบเก้าพันแต่ได้หลายแฮงมักรสชาติแบบใดก็สั่งเอารสเดี๋ยวแม่ค้าเพิ่นจัดให้มักห้านนี้เพิ่นให้สาลีหลาย
มัก มัก
กุ้งนี่ก็โตใหญ่ๆตุ้ยๆเด้งๆราคา
ลัก
สี่สิบเก้าพันนี่คุ้มนะจ๊ะ
แป๊บ
หนึ่งปิ้งเครื่องในกับปิ้งลูกชิ้นที่สั่งไว้ก็เอามาเสิร์ฟถ้าเจ๊ใหญ่ยังจะบอกว่ากินบ่อิ่มอีกก็คือสิเป็นไปบ่ได้เพราะว่าแอดเองก็กินจนท้อ
กิน
อิ่มแล้วก็กดเอิ้นก๊อกๆมาหับเนื้อส่งจากสะพานทองไปลงท่านหลวงใต้ สิบสองพันกีบถึกสุด